โอเคเอาละฮะสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะผมอยู่กับช่อง Aunn Gamer กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะวันอังคารนะยี่สิบหกนะครับก็ได้มี patch ใหม่มาอีกแล้วนะ เป็น patch ที่ทุกคนรอคอยหรือเปล่านะครับผมก็เป็น patch ของเอ่อ เมโลดัสสีฟ้านะฮะร่างมารนะครับหรือว่าคนชอบเรียกว่าดัสฟ้าร่างมารอะไรก็ตามแต่นะฮะก็ผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่า patch นี้มีอะไรบ้างนะแต่ก็อัปเดตไม่เยอะนะนะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็มีตัวละครใหม่เข้ามานะครับผมอ่ะเรามาดูกันก่อนนะทางด้านของไอ้ จดบันทึกแล้วกันนะเอกสารก่อนแล้วกันนะครับ อ่าโอเคตรงนี้นะฮะ ผมจะเพิ่มเนื้อเรื่องใหม่นะครับเปิดบทที่เก้านะครับเข้ามาไหมได้สามสิบเพชรกันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ ข้ามขีดจำกัดอัศวินที่แปดสิบนะแล้วก็มีกิจกรรมสุ่มคัดสรรนะฮะโทสะ โหมกระหน่ำก็คือดัดฟ้านะครับมารฟ้านั่นเองนะครับผม นะครับระดับ เอ เอส อาร์ นะฮะแล้วก็มีกิจกรรม นะครับรับเขาเทพอสูรสีแดงพร้อมสร้อยคอวิวัฒน์นะมีกิจกรรมนะฮะสะพานนะรับรางวัลที่หลากหลายแล้วก็สร้อยคอเช่นกันนะเพิ่ม costume ใหม่นะฮะเป็นของอ่าเมโลดัสเอคานอร์เมอร์ลินนะเป็น costume เซตไวไลน์นะครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูในเกม เออก็แพ็กเกจหลักก็เช่นเคยฮะก็พวก เอ่อกิจกรรมเอ่ออะไรนะแพ็คอัพดงอัพดาวอะไรเงี้ยนะครับของเมโลดัสนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวค่อยไปดูในเกมนะส่วน อื่นๆเนี่ยนะมันเขาจะอัพในภายในเดือนนะฮะ มิถุนายนนะครับผมกิจกรรมร้อยวันเนี่ยนะจะเป็นเลื่อนเป็นเดือนหน้าแล้วนะที่แรกว่าจะมาเดือนนี้นะครับก็เดี๋ยวรอเดือนหน้าอีกทีหนึ่งละกันนะฮะโอเค อ่ะมาดูในเกมนะครับผม ในเกมเนี่ยหน้าเข้านะหน้าแรกก็จะเหมือนเดิมนะแต่จะเพิ่มนี้เข้ามาเป็นอีเวนต์ นะครับอีเวนต์ก็คือกิจกรรมสะพานนั่นเองนะฮะนี่ นะผมเพิ่งไปฟาร์มมาได้ห้าตั๋วนะครับผมซึ่งตั๋วก็ได้จากโซกาเลสนะครับแล้วก็ dungeon ทั่วไป นะฮะ dungeon ทั่วไปนะฮะเอ้ยทำไมจอเป็นอย่างเงี้ยแป๊บหนึ่งนะฮะ เอ่อโอเคติด display capture อ่ะโอเค นะครับ ได้จาก dungeon ทั่วไปได้จากโซกาเลสนะได้มาแล้วแล้วก็มาเปิดนะเดี๋ยวลุงเปิดให้ดูแล้วกันนะฮะ นี่เลยเฮ้ยเป็นอย่างนี้เนี่ย <laughs> นี่เปิดครั้งแรกพร้อมกันนะ อะไรครับเนี่ย เรื่องไงอ่ะ อ๋ออย่างนี้แล้ว อย่างนี้ อ๋อเอาหลบด้วยเอ้า เออเจ๋งดีอะ แล้วไงต่อ เอาอ๋อหยุดละ นั่นไง เอาเอาเอา อ๋อโอเคนะครับกิจกรรมสะพานก็จะประมาณนี้นะเออเออก็น่าแบบแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะฮะเราตั๋วก็สามารถไปฟาร์มได้นะครับตามหอคอยนะครับผมแล้วก็ไปดูที่อีเวนต์ นะก็ได้ฮะ นี่เลยนะกิจกรรมพัฒนานะครับเป็นกิจกรรมของบันนะครับผมก็นะครบก็จะแจกสร้อยนะหนึ่งอัน สองอันข้างล่างนี่เพื่อนก็ไปผ่านด่านกันได้เลยนะครับไม่ยากนะแจกเขานะครับแจกปีกนะผมก็อย่าลืมเข้าไปทำด้วยนะแล้วก็มาที่หน้ากิจกรรมนะฮะ ก็จะปกติทั่วไปนะกิจกรรมสะพงสะพานรูเล็ตเฮ้ยไอ้นั้นออกไปแล้วอ่ะที่แชร์เราได้ ได้อะไรอ่ะลูกตุ้มลงโซกาเลสอ่ะออกไปแล้วนะฮะเออ ส่วนศูนย์แลกเปลี่ยนก็ยังอยู่นะฮะไอ้เจ้าสลามใครยังไม่แลกก็รีบแลกนะครับ เห็นไหมส่วนอื่นก็ไม่มีแล้วนะ นะครับไม่มีแล้วอัปเดตประมาณแค่นี้นะสองกิจกรรม นะแล้วก็ตัวละครใหม่เข้ามานะเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะในร้านค้าสุ่ม โอ้ เฮ้ยเกาะมันเหมือนเกาะเดียวกับไอ้พวก พวกบันกับพวกนี้เลยเนาะนะครับบันกับอะไรนะ อ่าโกเทอร์แดงใช่ไหมเออใส่เกาะแบบท้วมๆตุมๆหน่อยนะฮะไม่ค่อยสวยเลยนะฮะ แต่ skill นี่เด็ดจริงนะเดี๋ยวฟังเสียงหน่อย
死ぬなら早くしろ。
มันก็คล้ายๆดัดมารแดงนะคล้ายๆดัดแดงนะครับเนี่ยเออนะเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวสุ่มใน stream สดนะคืนนี้สี่ทุ่มนะครับเหมือนเคยนะใครอยากตามไปดูก็ดูได้นะก็มีประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบเพชรถ้าไม่ออกนะครับผมผมก็จะไปทำ คงต้องเติมเงินแล้วแหละนะน้องๆ <laughs> ช่วยกองเชียร์กองแช่งก็อย่าลืมนะสักสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่ง นะครับผมไม่เราจะไม่สุ่มแบบออฟไลน์แล้วนะฮะ นี่ตู้ธรรมดานะโอเคก็เหลืออยู่สองตู้แล้วกิจกรรมมันเอาออกหมดแล้วนะฮะก็ประมาณนี้ นะครับผมเดี๋ยวกิจกรรมถ้าผมสุ่มได้นะครับก็จะมารีวิวให้ดูในช่อง YouTube เช่นเคยว่า skill น้องเป็นยังไงอะไรแรงพอไหมเฮ้ยทำไมคนมันหายหมดโรงเตี๊ยมเลยอะบทใหม่มาเนี่ย โอ้คนหายเกลี้ยงเหรอทุกคน โอเคฮะ patch นี้จะสั้นๆแล้วกันนะก็อย่าลืมไปทำบทที่เก้ากันด้วยนะครับผมเพื่อรับเพชรนะกิจกรรมก็ไม่มีอะไรแล้วสละไอ้รูเล็ตก็หมดแล้วนะฮะเออแต่เห็นว่าไอ้ตั๋วสุ่มรูเล็ตเนี่ยถ้าเราฟาร์มได้เนี่ยมันขายได้อันละหมื่น นะครับผมผมก็ว่าเออเป็นแนวทางการทำเงินอีกอย่างหนึ่งนะฮะโอเคสำหรับทีนี้ก็สั้นๆง่ายๆแล้วกันประมาณห้านาทีนะครับเพราะว่าอัปเดตไม่เยอะนะฮะขอให้ทุกคนไม่เกลือนะฮะได้ดัดฟ้ากันมาแล้วก็ อย่าลืมเอามาขิงมาโชว์กันละกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ